ชายชราผู้นี้เตรียมตัวแสดงทักษะการยิงของเขา เขาหยิบปืนไรเฟิลโมซินนาเกนขึ้นมา ทหารทุกคนต่างสงสัยใคร่รู้ จากนั้นชายชรา ก็เหนี่ยวไกทันทีแต่ว่ากระสุนพลาดเป้า ทหารทุกคนพากันหัวเราะเสียงดัง ชายชราขออนุญาตยิงอีกครั้งเจ้าหน้าที่ปฏิเสธ เขาสั่งให้ชายชราออกไป แต่ชายชรายังคงยืนกรานและขอไปแนวหน้า สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงจำเป็นต้องส่งเขาไปที่ฝ่ายส่งกำลังบำรุง วันต่อมา ระหว่างออกลาดตระเวน พวกเขาพบทหารเยอรมันล้อมเหมืองอยู่ ขณะที่ทุกคนรู้สึกกังวล ชายชราคลานลงไปในพงหญ้าและมองผ่านกล้องเล็ง จากนั้นเขาดูที่บารอมิเตอร์และเล็งไปที่ทหารเยอรมันคนหนึ่ง ทันใดนั้น กระสุนของเขาก็ยิงศีรษะของทหารเยอรมันจนกระจุย จากนั้นชายชราก็ยิงอีกครั้งและระเบิดเหมือง แรงระเบิดทำให้ทหารเยอรมันทั้งหมดถูกทำลาย เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นฉากนั้น เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่ชายชรากลับไม่ได้รับรางวัลใดๆตรงกันข้าม เขาถูกยึดอาวุธเพราะเขาลงมือโดยไม่ได้รับอนุญาต ดังนั้นชายชราจึงถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่แพทย์ เขาเริ่มรักษาทหารบาดเจ็บ คืนนั้นศัตรูบุกโจมตีอย่างเงียบๆ พวกเขาจับยามโซเวียตได้อย่างเงียบเชียบ เมื่อได้ยินเสียงปืน ชายชราวิ่งมาช่วยเหลือ เขาฆ่าทหารศัตรูได้2คนอย่างง่ายดายและจับเป็นได้อีก1คน ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจใช้ชายชราผู้นี้อีกครั้ง หลังจากพ่ายแพ้หลายครั้งเนี่ยกองทัพเยอรมันจึงส่งพลซุ่มยิงที่ไร้เทียมทานมาเพื่อแก้แค้นชายชรา ไม่นานพลซุ่มยิงเล็งเป้าไปที่ชายชราขณะที่เขากำลังจะเหนี่ยวไกจู่ๆหมาป่าหิวโตก็โผล่มาพลซุ่มยิงคำรามเหมือนสัตว์ร้ายหมาป่าตกใจวิ่งหนีไปแต่เมื่อเขายกปืนเมาะสิบเก้าขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าเป้าหมายหายไปจากนั้นทหารเยอรมันคนหนึ่งหยิบกระจกเงาแวววาวออกมาพยายามดึงดูดความสนใจของชายชราแต่ชายชรารู้ทันกลลวงเขาสั่งให้ทหารเปิดฉากยิงทหารเยอรมันคนนั้นตกหลุมพรางและยิงออกไปชายชราเห็นเป้าหมายและยิงศีรษะของศัตรูโดยกระสุนนัดเดียวพลซุ่มยิงเยอรมันถึงกับตกใจและรีบหนีไปทันทีนายทหารเยอรมันโกรธจัดเขาสั่งให้กองทัพใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเจ้าหน้าที่โซเวียตตกอยู่ในความตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าตนเองถูกล้อมไว้แล้วทหารโซเวียตเริ่มวิ่งหนีในช่วงเวลาวิกฤตนี้ชายชราสร้างอาวุธเสียงเขาใช้ลำโพงขนาดใหญ่และทหารโซเวียตก็รีบเอามือปิดหูอาวุธเสียงถูกเปิดด้วยพลุสัญญาณเสียงดังกึกก้องออกมาจากลำโพงยักษ์นั้นคลื่นความถี่7 เฮิรตซ์ทำให้ทหารเยอรมันหมดสติในทันทีกองทัพโซเวียตจึงโต้กลับและฝ่าวงล้อมได้สำเร็จแต่ทว่าพลซุ่มยิงเยอรมันได้ซุ่มรออยู่บนเส้นทางที่พวกเขากำลังกลับไป